มาพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่บาดนี้ แม่นี่เป็นแม่งัวที่ผสมพ่อพันธุ์นำบ้าน พ่อพันธุ์นำบ้านนี่เป็นลูกแจ็คพอตร้อยล้านสำหรับพ่อพ่อพันธุ์เราเราเป็นหลานแจ็คพอตเด้อ นี่ ลูกตัวที่สองนะครับ นี่แม่มัน นี่แม่ นี่แม่ แม่นี่ร้อยห้าสิบ นี่ แม่นี่ร้อยห้าสิบ แม่นี่ร้อยห้าสิบความสูงเด้ ความสูงความแดงความใหญ่ความโอ้ยบ่มีผู้ใดทอ นี่ เห็นบ่ คักบ่เป็นยังไงบ่ ท้ายดีต้นโตดี อ่าร้อยห้าสิบบวก นะครับท้ายดีต้นโตดีพูดเบิง เบิงเลย เบิงหาง เป็นงัวคอกเลี้ยงบ้านๆนะครับ นี่เบิงลูก ลูกเป็นตาเอาขนาด ลูกงามๆเป็นตาฮัก นี่ ลูกตอนนี้ได้ห้าเดือน นี่ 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 แม่เริ่มสิเป็นสัดแล้ว นี่ แม่เริ่มสิเป็นสัดแล้ว แม่เริ่มสิเป็นสัดแล้ว นี่ นี่ลูก นี่ลูก ลูกนี่เป็นหลานของแจ็คพอตร้อยล้าน นะครับ เบิ่งถ่ายเลย เบิ่งเงาหางใหญ่ๆเบิ่งเงาหางใหญ่ๆพูดล่ะ ป๊าดนี่ล่ะงัวเบิ่งง่ายพี่น้องครับงัวบ้านๆงัวเบิ่งง่าย เอ่อบ่ต้องไปเบิ่งตลาดบ่ต้องไปหาเลือกใส่คันอยากเลี้ยงมาเลย มาหานายฮ้อยไอ้นี่นายฮ้อยพาเลาะจัดการให้ นี่ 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 มา มาพิกัดบ้านหนองบ้านดอนสวรรค์ ตำบลไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับถ่ายถ่ายรายการใส่เบอร์ไว้ ทักก่อนใดก่อนทักสาบ่ทันแม่ลูกคู่นี้ แม่สูงร้อยห้าสิบลูกตัวเมียนะครับ พี่น้องครับ ลูกตัวเมียแม่เป็นสัดแล้วพร้อมสิทับแล้วครับ พี่น้องครับบ่มีตำหนิจักหม่องครับพี่น้องครับปุ่น ปอดสะอาดสวยงามดีทุกโตนะครับ แม่ลูกคู่นี้เปิดอยู่ เศร้า แปด กับห้าร้อย เศร้าแปดกับห้าร้อยเอา สนใจทักเลย ทักก่อนได้ก่อนทักษะ พอท่านครับพี่น้องงัวเชื่องเชื่องทุกโตครับพี่น้องครับ